ข้อเสนอที่ผ่านมาครับเป็นออฟเฟคเออไม่เห็นสมหยาบครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรเดียร์อ่าฟีดแบ็กโอเคมากเลยครับดีใจมากๆที่เหมือนแบบเป็นการเจอกันของแฟนๆของสี่อของด้อมแบบทั้ง new เตนิวออฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่พวกเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆก็มีความแบบรีเลทกันด้วยมีความแบบเออเขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่าเหมือนแบบมาพร้อมๆกันเติบโตมาด้วยกันทั้งทั้งตัวศิลปินแล้วก็แฟนๆทำให้แบบผมรู้สบรรยากาศมันดีมากๆครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเดียร์ พอจัดไปมันเป็นแบบคอนเสิร์ตที่เราทำแล้วมีความสุขมากเพราะด้วยด้วยการที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพวกเราสี่คนช่วยกันคิดขึ้นมาเองคิดโชว์เองเลือกเพลงเองหลายหลายอย่างเลยทำให้เราแบบมันยิ่งแบบเขาเรียกว่ายิ่งตื่นตันแล้วก็เขาเรียกดีใจกับกับสิ่งที่ทําออกมา <c> เป็นอย่างที <ๆ S 1> ่คิดไว้ไหมครับพเป็นแบบก็มาคิดเป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับ<ๆ>ว่าไม่ควรใส่สีเขียววันเสาร์เพราะผมเลือกได้สีเขียววันเสาร์ก็คือก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตก็คืออินเอียร์ผมคูขาดขาดเลยอ่ะขาดออกมาเลยแล้วก็ต้องรีบเอาไปซ่อม บบภายในเวลาแบบครึ่งชั่วโมงรีบเอาแบบไปไป,ไปซ่อมที่ร้านแล้วก็รีบเอากลับมาเลยเป็นคอสเสอร์สีเขียวสีเขียววันเสาร์เตือนขอเตือนทุกคนเลยนะครับให้ระวังไว้ให้ดีมากๆเลยครับสีเขียววันเสาร์อันตรายมากนะครับแต่เราไม่ได้ดูสีก่นอนอะไรใช่เราเลือกตามคาแรคเตอร์แต่พอมาดูวันเออจัดวันเสาร์เราสีเขียว <c oughs> แล้วเสื้อสีเขียวที่ใส่เลือกใส่ในงานคือเป็นสีเขียวทั้งตัวใช่แล้วมันเป็นความบุ๊บกของเที่เป็นตัวเองแหละครับผมก็คือพอดีไปใส่แล้วเหมือนแบบในเพลงในโชว์เนี่ยเราต้องมีีเเเเเเด้้งงงงงงๆไไครรับบบหมมืือออนนนแพพลลสา์ะย เราด้งมาเด้งมามันก็เลยขาดเยแรงไปนิดนึง่งวสังเวยไปเลยหมื่นหนึ่งที่พี่พามากนะพี่ผมยังข่อยากทำแล้วผมก็อังกอร์ปกติเขาต้องมาตอนปิดตอนปะกาจะเอามาแบบเอ้ยให้คนพูดอังกอร์อังกอร์แล้วก็เปิดเพลงอังกอร์แต่เรารู้สึกว่ากลัวคนอยู่ไปจบไงกลัวคนก็เลยเอาอังกอร์ที่เป็นไฮไลท์มาตอนเปิดเลยใช่แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลายๆคนแบบนะครับมันอยู่ในใจทุกคนเนะ แต่ว่าเหมือนเราผิดหวังนิดนึงตรงที่ซีนที่เราคิดไว้แต่มัน,มนภาพออกาไม่ได้ครับคือตอนแรกกะจะให้เหมือนมีดนตรีขึ้นมาก่อนแล้วเป็นไฟขึ้นที่คนปิ้งไก่ก่อนแล้วค่อยเป็นพวกเราแต่ว่าเขาเไม่แม่พิ้ใช่บัตร95จะได้ทานไก่ปิ้งอะไรเงี้ย <c oughs> ใช่ตอนต่ออ <c oughs> ันนี้เป็นไอเดียใช่ช่วยกันแลวกันครับผมไม่กล้าบอกเป็นไอเดียเรานะเดี๋ยวนะน่าเกลียดอะไรนะครั <c oughs> บ ดีครับแฟนๆก็จริงๆผมว่าแฟนๆก็อ,อย่างที่บอกอะคือคือเขาเติบโตมืกับเราเขารู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรได้ไประมาณไหนเขาก็จะรู้สึกว่าเขาคาดหวังความสนุกอะไรแบบไหนจากพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้คือสิ่งที่เราทำให้มันก็มันก็มนกแมทช์กันอะไรเงี้ยผมว่าน่ารักเหมือนการันตีว่าเราไม่ยังแบบไ,ไม่ไหวเลยโอ้โหยิ่งกว่าไหวครับผมอ่าตอนแรกคิดว,ว่าจะจัดสองรอบด้วยซ้ำครับผมแต่วร่างกายไม่ไหวไงไม่มีโอกาส อะไรนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าเดินสายไปเขาเรียกว่าเป็นเบลูก้าที่เรายกไปบางโชว์นะที่ต่างประเทศครับก็เนี่ยเดี๋ยวเริ่มที่ที่สิงคโปร์ประเทศแรกเลยครับเป็นสี่คนครับอย่างนี้โชว์ก็จะแตกต่างกันก็เนี่ยครับเดี๋ยวกําลังเขาเรียกว่าคุยประชุมกันอยู่ว่าโชว์ไหนจะสามารถเอายกไปได้บ้างเพราะบางโชว์ก็จะแบบอาจจะใหญ่แล้วก็ต้องขนโปรดักชันอะไรเรากจะดูว่าอันไหนที่สามารถทำโปรดักชันที่ไปโชว์4คนที่ต่างประเทศ ไได้อะทางกอลจะได้ไปไหมคะเนี่ยแหละครับอยากจะเผยแพร่ความแบบเนาะความแบบกระสุนเงินเนาะความปิ้งไก่ความอะไรเนี้ยให้มันจะมีซีนในเหงือกปิ้งไก่เปนใจอะอยากเลยนะครับแต่ว่าเนอะครับเขาก็ยังวางให้เราเป็นพระเอกอะไรอยู่นะครับเร็วๆนี้ไหมคะจะไปเมื่อไหร่อะไรนะครับไปเมื่อร่ไอันนี้คืออะไรคะไปประมาณช่วงเดือนหน้าครับผมใช่เดือนหน้าคือเดือนอะไรอันนี้เึกขึ้นมาได้เองนะครับไม่ได้ถามใคร เดือนหน้าคือเดือนอะไรเดือนหน้าคือเดือนมิถุนาเดือนหน้านี่เป็นเดือนมิถุนาครับความความเป็นยังไงบ้างครับพร้โหความพอคือด้วยความที่พวกเราอ่าอันนี้แบบอันนี้อันนี้ขอเราใหญ่หน่อยครับด้วยความที่พวกเราพออย่างนี้บอกคิดแล้วก็ดีไซน์โชว์เองอ่ะเราก็เลยทำให้มีความเราเข้าใจว่าเราต้องการทําอะไรไงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบเก็ตเร็วนิดนึงถึงจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนประเทศไปต้องใช้คนจำกัดเราก็จะช่วยกันคิดว่า อันนี้เหลือแค่ไหนดีไปแค่ไหนได้ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าไปต่างประเทศจะป,ประมาณไหนแล้วแบบอย่างเขามี culture ที่เหมือนเราด้วยอาจจะแบบปรับลดบางอย่างที่เออเป็นมุกของคนไทยที่คนไทยเก็ตเขาไม่เก็ตอะไรเงี้ยเอาเออกแล้วเอาอะไรเข้าอะไรเงี้ยใช่จริงๆคือปีเราหายไปอย่างแน่นอัตแต่ายจปีอันนี้คำโพรใช่ไหมครับคำหลอกเล่าว่าเอบอกเล่าหรือคำนจะใจอะไรก็ได้ขอเล่าใหญ่ขอเล่าใหญ่ก่อนโอเคครับผมก็ก็ ครับยังมียังมีงานทําอยู่เรื่อยๆครับผมดีใจครับผมขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบที่สนับสนุนครับเราทจากกานเยอะๆแบบเนี้ยพักผ่อนได้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องพักก็ได้ครับไม่ต้อไม่ต้องพักไมเบอร์อะไรเยอะมั้ไม่เบอร์เลยครับใช่ใช่เดี๋ยวนี้มว่าเราไม่มีหรอกครับไม่ไม่มีครับผมเราได้เรามีโปรดักต์หลายตัวช่วยช่วยกันครับผมลืมลืมอะไรลืทิ้งทิ้งข้างอะไรไม ก็ถ้าลืมแบบผมก็คือลืมจนจอมมาเล่าไม่ได้แล้วเพราะมันลืมไปแล้วซู่บางอย่างนะครับผมยังหูฟังนั้นลืมหูฟังไว้ที่ที่คอนเสิร์ตครับก็ลืมไปแล้วว่าลืมไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจนแบบเหมือนพี่แจ็คเอามาคืนให้ก็ถึงถึงรู้พิ่งรู้ว่าลืมไปคือเหมือนถึงว่าเราลืมไปแล้วเราลืมอะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ถึงการไปอยู่ของมันไปแล้วครับจนแบบพี่แจ็คเพิ่งเอามาคืนถึงได้จริงๆอไันนี้เป็นประโยคเราเหมือนกันครับ แวคำแนะนำโอเคไม่ก็ก็อันนี้อันนี้คือถ้าเรื่องจริงคือยังมีแพร์ว่าจะมีแพลนไปตรวจสุขภาพอยู่ครับประจำปีปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยครับก็เดี๋ยวชวนเพื่อนที่ที่วัยใกล้ๆกันไปต้องจับคอมเมนต์ใครวะอะไรับก็จริงคุณอ๋อคุณนิวก็อยู่ในวัยใกล้ๆกันจริงๆชวนพี่ๆทุกคนไปด้วยกันก็ได้ครับไม่วัยเราใกล้ๆกันไงนไงไม่เหรออยากอะไรการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนคอนนเซิร์ concerned ไอันนี้คือตรวจเช็คประจําปีเฉยๆครับว่าเออว่าเรามีอะไรที่ต้องแบบกังวลหรือเปล่าจะได้แบบดูแลแต่นันเนอร์อะไรอย่างเงี้ยครับกัอะจริงๆเออเราเป็นห่วงกับเราประมาณไหนอ่าผมข้อข่าวข้อหาก็ยังมีนังก๊อฟเมื่อกี้นะก็ก็มีเขาเรียกว่าอะไอเดียจริงๆเป็นคน กินดึกไงก็เลยแบบอยากรู้ว่าเออมันจะมีผลเสียอะไรเปล่าอะไรเงี้ยก็จริงๆหลายอย่างแบบเหมือนอ๋อเป็นความความนันต่ําด้วยครับใช่เพราะฉะนั้นท่าที่ต้องลุกเร็วมากๆในคนอะไรเงี้ยเราก็จะเนอะสำหรับเราอาจจะต้องช้ากว่าเพื่อนนิดนึงดนตรีอาจจะต้องตามเราอย่างแบบเรบินบ่อยเขาจะบบโแมนต์ก็อยากไม่กับบเรบินในแบบปทศไ้ันก็แบบมีโคะไรนี่อะไรเงี้ยเะงั้นโอ้ยังยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนแบบขึ้นเครื่องบินเราชอบกลัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเออแต่ว่าก็ ดีใจครับที่ได้เวลาขึ้นไปแต่ทีก็ได้ไปเจอแฟนๆครับก็ก็เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวโอ้ขึ้นขึ้มีเราจะหน้าแห้งต้องดูแลความชุ่มชื้นให้หน้าด้วยด้วด้วยด้วยอได้วยอะไรอ๋อมีหลายตัวเลยครับจะให้พูดเยด้วยเม็ดเมฟูโพลีเดนครับอ่าเขาตในบ้านอย่างอะไรนะครับในบ้านอ่ก็ตอนนี้ก็วนกลับมาที่เดินเป็นที่ที่ตอนแรกเราคีดปบไปแล้วแต่ว่าเจ้าของก็ติดต่อกลับมาเราก็เลยเออเดี๋ยวเดน๋ยนัด เขาเรียกว่าเจรจาเขาทีแบบดีลเขาทีว่าจะเป็นยังไงครับเพราะตอนแรกเราก็คือเป็นที่เราอยากได้ที่สุดแต่ว่าเหมือนทางทางเจ้าของเขายังไม่อยากขายอะไรอย่างี้ก็เลยแบบพับไปแล้วแล้วก็ดูที่อื่นจนตอนนี้หาไม่ได้เหมือนเขาก็กลับมาในช่วงที่เราเนอะใจเรายังว่างอยู่พอดีอ่ได้ไม่ขอมาไหมครับเราไปขอสิทธิ์ที่ขอเขาเลยครับขอว่าขายอันนี้จริงๆคือแบบพี่ผมอยากได้จริงขายผมเถออะไรเงี้เป็นตรงไหนอ่าเป็นตรงริมมน้ำเราพับไปแล้วครับผม แต่ว่าขับรถไปดูก็ได้เอาก็ได้เนื้อมันแพงอะเนื้ออันนี้ย่านไหนอันนี้ย่านใกล้ๆเดิมครับย่านใกล้ๆเดิมในในตัวเมืองนิดนึงอะไรเงี้ยครับใช่ก็คือเป็นหลังแน่นอนอะไรนะครับ,บ,ก,บก็เดี๋ยวรอยังยังนัดวันกันไม่ได้เลยครับใช่แล้วราคา,า,คาก็คือเนี่ยราคาก็เนี่ยเดี๋ยวต้องวอนผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็คือราวกันนะหมายถึงว่าคนคนจะขายที่ดูอยู่ครับผู้ใหญ่ ใช่ใช่อะไรหนึ่งสองอย่างครับก็คือผู้ใหญ่ในกรณีที่เขาไม่ลดก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีทำงานให้ช่วยถามเรื่องที่บบว่าไปเจอซัปเปอร์บิกตี้หน่อยยังไงคะไม่ไม่เคยรู้จักกันครับส่วนตัวไม่เคยรู้จักไม่ไม่ไม่รู้จักเลยดีกว่าคู่เล่นคู่เล่นเพราะเคยไปทำงานใกล้ๆกันพอดีแล้วก็เจอบิวตีนกำลังโปรโมทเพลงใหม่อยู่การเดินทางที่สวยงาม ถูกครับการันห้สวยงามแล้วก็แบบเขาก็เกาะมือเรียกเขาเราเราก็เอ้าเข้าไปหน่อยปรากฏเข้าไปหน่อยก็คือเข้าไปจนจบว่าไม่นะครับไม่แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะออกไปมันเป็นแบบท่าที่ออกไปเป็นอย่างนั้นเหรอครับใช่ใรักจะระวังตัวให้มากขึ้นครับสภาพนั้นเราไมีความรักไม่จริงแค่ไหนเราถือด้วยข้วยเราหัวใจกระด้างเอขอไม่ตอบดีกว่าครับ ไม่ไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรเดียวคือเป็นคนที่เจอทุกครั้งแล้วจะแบบเขาเรียกว่ามีเเอน energy บางอย่างที่แบบมันแบบมันวุ่นวายแต่ก็สนุกทุกครั้งอะไรที่เจอได้เลยอะไรนะครับรอให้สมัครล้องกินอะไรครับแต่พูดสมัครสมัครกูกินคนทอบเนี่ยไงละครับนี่ที่ทำเมื่อกี้นอ้องไอ้ก็เป็นเป็นเป็นน้องที่น่ารักนะก็เออเขาเรียกว่าในในความที่แบบเหมือนจะคุยกันก็อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมุมจริงจังเขาก็มีเยอะนะเขาเป็นคนที่แบบ เห็นเล่เลเลนๆอย่างเง้นนะเขาเป็นคนที่มีความจริงจังในชีวิตหรือบางเรื่องอะไรที่เราปรึกษาเขาเหมือนว่าถ้าเรา,าเราเชื่อถ้าเราขอคำแนะนำมาเขาสามารถตอบได้ดีเลยเพราะเขาเป็นคนที่เป็นคนที่จริงจังในชีวิตแล้วก็มีมีแบบแผนอะไรบางอย่างที่เออน่าน่านับถือนะแต่ว่าคุยก็บื่นสนุกกับเราใช่ไหมคะได้ตอบมาหอยสนุกไหมเหรอครับสนุกครับมใ่ <laughs> ใช่ครับครับ okay. <laughs> โอเคครับผม <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเหมือนแบบหลังๆเนาะ <laughs> <ๆ>คือ <laughs> เราต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือจริงมีแลนที่ แบบเคยคุยว่าอยากไปไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักแล้วแต่แบบคิวไม่ค่อยตรงกนะันสักทีว่าได้ไปก็ถ้ามีเวลาจะไปถ้ามีโอกาสครับถ้ายังไม่ถ้ายังไม่เลิกถ้ายังไม่อันฟอลโล่กันซะก่อน <c oughs> เล่น